เจอกันอีกเช่นเคยครับที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครครับวันนี้เหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมมีรถสวยๆหนึ่งคันที่จะมานำเสนอฮะใครที่อยากเป็นเจ้าของ Honda City คันนี้ครับปี 2014 ราคาอยู่ที่ 385,000 บาทครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมฮะใครที่อยากได้เขียนชื่อเล่นเบอร์โทรได้เลยที่ด้านล่างนะครับ City คันนี้ฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะฮะตัวนี้รองรับน้ำมัน E20 นะฮะแล้วก็จะเป็นรุ่นย่อยก็จะเป็นตัว S เป็นปี 2014 นะฮะมาเริ่มจากกระจังหน้ากันก่อนครับกระจังหน้าของเจ้าคันนี้นะฮะจะมาแบบสีเทาเมทัลลิกนะฮะแล้วก็จะตัดกับสีเทาก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นโทนสีเทาทั้งสองสีเลยนะฮะมองดูแล้วแบบกลมกลืนกันไปแล้วก็จะแบบจะเป็นแบบเขาเรียกว่าสไตล์แบบดูเป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะฮะซิตี้แล้วก็รูปทรงอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะทำให้เว้านะฮะแล้วก็เพื่อที่จะแบบวิ่งได้มีสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นครับส่วนไฟหน้าจะมาแบบ multi reflector ดูสวยงามลงตัวครับพร้อมชุดแต่งคันนี้นะฮะยังมีชุดแต่งแล้วก็ยังมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ส่วนด้านข้างตรงนี้นะฮะคันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างนะฮะปลอดภัยแน่นอนมาพร้อมล้อแม็กแล้วก็ยางสภาพเดิมๆจากโรงงานดูสวยงามลงตัวนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชุดแต่งพิเศษเลยนะฮะอยากให้เห็นตรงนี้ว่าเป็นชุดแต่งโมดูโลฮะตรงนี้จะเป็นชุดแต่งของ Honda โดยเฉพาะนะฮะใครที่ได้คันนี้เข้าไปเนี่ยผมว่าผ่อนสบายมากเลยนะฮะผ่อนแค่เดือนละ 6,000 ไปปลายโอ้โหเรียกว่าผ่อนถูกมากเลยนะฮะมือเปิดประตู Smart Entry ด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโครเมียมถ้วยโครเมียมมีให้เรียบร้อยฮะดูรูปทรงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาของ City ดูสวยงามปราดเปรียวโฉบเฉี่ยวครับส่วนด้านหลังของเจ้าคันนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ Honda แล้วก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่3ฮะไฟท้ายมาแบบดูสวยงามมากๆเลยนะฮะจะเป็นสีแดงแล้วจะเป็นแบบ multi reflector ตรงนี้ด้วยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนมีชุดแต่งให้รอบคันรองน้ำมัน E85 มีไฟเบรกดวงที่3แล้วยังมีตรงนี้อีกต้องเป็นว่าดวงที่4ด้วยนะ <laughs> เนี่ยทั้ง4ดวงเลยนะฮะคันนี้ และตอนนี้ผมพาไปสตาร์ทรถกันเลยนะฮะเดี๋ยวสตาร์ทรถกันก่อน แล้วก็ตอนนี้ครับผมพามาดูภายในนะพวงมาลัยจะมาแบบตรงนี้เลยเป็น3ก้านทรงสปอร์ตฮะตรงนี้ก็จะเป็นเสียงแตรนะฮะอย่าบีบไล่นักศึกษานะฮะ หน้าปัดจะมาแบบสีส้มเหมือน BMW นะฮะตรงนี้วิ่งแค่ 36,700 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะฮะดูสวยงามเครื่องเล่นก็จะเล่นได้ USB แล้วก็เชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธนะตรงนี้นะฮะตรงนี้เล่นแผ่นได้อีกหนึ่งแผ่นครับดูสวยงามเล่นได้ CD AUX อะไรต่างๆเนี่ยเสียบสายได้สะดวกสบายฮะระบบแอร์นี้ใหญ่ขึ้นปรับได้ถึง5ทิศทางด้วยนะฮะ ตรงนี้เกียร์มาแบบจับคู่เกียร์ CVT มีโหมดสปอร์ตคือโหมด S นะฮะลากรอบเวลาเร่งแซงอะไรต่างๆสะดวกสบายภายในเบาะตรงนี้นะฮะหุ้มหนังให้ดูได้สวยงามลงตัวฮะภายในมองดูโฉบเฉี่ยวแต่ข้างในจริงๆแล้วโล่งกว้างมากๆเลยนะฮะใครที่อยากเป็นเจ้าของคันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับรถสวยๆในวันนี้ฮะใครที่อยากเป็นเจ้าของครับ City 1.5S ปี 2014 AT ฮะราคาอยู่ที่ 385,000 บาท ดูสวยงามลงตัวมากๆเลยนะฮะส่วนครั้งหน้าใครที่อยากให้ADMIN TOP ไปพูดเรื่องรถรุ่นไหนอย่าลืมเมนที่ด้านล่างได้เลยฮะส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ วันหน้าเจอกันใหม่สินะฮะวันนี้สวัสดีครับ